วันนี้อยากจะมาแชร์นะ หก สิ่งที่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุขนะ หรือว่ารู้สึกเครียด เอ่อ รู้สึกไม่เป็นตัวเอง รู้สึกเศร้าเนี่ย เช็คสิ่งเหล่านี้ก่อนเลย หก เสาของความสุข มีอะไรบ้าง อยากรู้ อย่าลืมกดหัวใจไว้ก่อนนะจ๊ะ อ่ะ มาเลยนะ เสาที่หนึ่งคืออะไร เสาที่หนึ่งขอเรียกมันว่าโฮมแล้วกันนะคะ ก็คือบ้านนะ บ้านเนี่ยไม่ใช่บ้านหลังใหญ่ๆอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันเป็นบ้านของใจนะ การที่เราเนี่ยรู้สึกมั่นคงปลอดภัยนะ รู้สึกว่ามันมีสถานที่นะ หรือพื้นที่ที่มันเป็นของเรานะ อันที่สองเนี่ยค่ะก็คือแก๊งนะ แก๊งเนี่ยก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เราก็ต้องมาเช็คในเรื่องของความสัมพันธ์ว่า เอ๊ะ ช่วงนี้เนี่ยเราเนี่ยมีปัญหาของความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวหรือเปล่านะ อันที่สามนะคะก็คือเป็นเรื่องของ flow เนาะ สังเกตไหมว่าเวลาที่ถ้าเกิดว่าเรานะทำอะไรแล้วก็ไม่สำเร็จไม่เสร็จเนี่ย เราก็มักจะเก็บความรู้สึกผิดเล็กๆไว้ในใจอยู่เสมอนะคะ flow เป็นสภาวะที่เรานะโฟกัสกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งและทำสำเร็จแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะ อันที่สี่นะคะก็คือเรื่องของการที่เรามีพื้นที่ในการบอกเล่าความรู้สึกหรือเปล่า หรือว่าเรื่อง storytelling เนาะ เรามีพื้นที่มีวิธีการในการแชร์ความคิดความรู้สึกของตัวเองหรือเปล่านะ นั้นถ้าไม่มีเลยก็รู้สึกอึดอัดแย่ใช่ไหม อันถัดมานะคะ อันที่ห้านะคะ ก็คือสุขภาพร่างกายของคุณเป็นยังไงคะ แน่นอนถ้าเกิดว่าร่างกายของเรานะเจ็บป่วยก็เป็นธรรมดานะที่เราจะรู้สึกเครียดใช่ไหม รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขนะคะ และสุดท้ายนะก็คือเรื่องของเงินนั่นเองนะ ก็ปฏิเสธไม่ได้เนี่ยว่ามันก็เป็นปัจจัยที่ห้าที่หกนะในชีวิตไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีพื้นฐานในเรื่องของการเงินที่มีปัญหานะ มันก็พลอยทำให้เราเนี่ยคิดนะกังวลไปกับเรื่องอื่นๆได้เช่นกัน แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราไม่มีความสุข เราลองเช็คหกเสาของความสุขนี้ก่อนนะ แล้วเราก็ค่อยๆหาวิธีการแก้ปัญหาไปทีละอย่างนะคะ แล้วคลิปหน้าจะเป็นอะไร เดี๋ยวกด follow นะ คอยติดตามกันนะ